มิสเตอร์ไซมอนฮอลผู้อำนวยการจัดงาน Enrich Asia และนายณพปดลสุขเกษมกรรมการผู้จัดการบริษัทแก๊สอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด และผู้อำนวยการฝ่ายลูกค้ารายใหญ่ งานพลังงานและเทคโนโลยีที่ยั่งยืนแห่งเอเชีย หรือ Sustainable Energy Technology Asia SETA สองพันยี่สิบสอง และงานพลังงานแสงอาทิตย์และระบบกักเก็บพลังงานแห่งเอเชีย Solar Plus Storage Asia สองพันยี่สิบสอง ได้ร่วมกันจัดงาน Pre-Lunch Party SETA สองพันยี่สิบสอง Solar Plus Storage Asia สองพันยี่สิบสอง and Enrich Asia สองพันยี่สิบสอง โดยได้รับเกียรติจากดรประจินจันตอง ประธานในพิธีการจัดงานครั้งนี้ ขึ้นกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารจากองค์กรต่างๆ ที่ร่วมสนับสนุนการจัดงาน และหน่วยงานจากกลุ่มพลังงานที่มาร่วมงานอย่างมากมาย
ครับก่อนอื่นก็ยินดีนะครับที่ได้มาแลกเปลี่ยนในเรื่องของ พลังงานนะครับ งานวันนี้ก็จะเป็นการ แถลงเพื่อยืนยันว่า ในกลุ่มของผู้จัดงานเนี่ยซึ่ง มีสามอีเวนต์สำคัญนะครับ แล้วก็เน้นๆคือในเรื่องของพลังงาน พลังงานที่ เป็นโซล่าพลังงานที่ เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาด แล้วก็จะต้องมีเทคโนโลยีที่จะ นำ เรื่องของ Energy เนี่ยมาสะสมไว้ที่เรียกว่า Energy Storage หรือว่าทำให้อยู่ในรูปแบบของแบตเตอรี่ แล้วก็เป็น ส่วนที่ มีความ ขนาดเล็กแต่ว่าสามารถที่จะเก็บพลังงานได้เยอะนะครับ งานนี้เนี่ยจะมีส่วนของ เอลิท เนี่ยเป็นองค์กรสำคัญในเอเชียที่เข้ามาร่วมนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมในนี้ก็จะเป็นการยืนยันว่า หน่วยงานของ SETA เนี่ยนะครับก็มีความพร้อม ในการที่จะร่วมมือกับผู้ที่เป็นเครือข่ายในสายงานเดียวกันนะครับ อาจจะจัดงานในปลายปีนี้คือช่วงช่วงประมาณกันยายนนี้นะครับซึ่ง ก็ประเมินสถานการณ์ไว้นะครับว่า สถานการณ์ทางด้านโควิดนั้นก็จะไม่แรงกว่ากว่านี้นะครับ แต่กระแสเรื่องพลังงานเนี่ย มันจะตรงกันข้ามก็เชื่อว่าจะแรงมากขึ้นแรงในลักษณะของ จะเกิด ความต้องการจะเกิดการขาดแคลนแล้วก็จะเกิดเรื่องของ การได้มารวมถึงเรื่องราคาเช่นกันงานครั้งนี้จึงจะนำเสนอในประเด็นพวกนี้เพื่อเป็นทางเลือกให้เราได้เห็นว่าพลังงานมีความสำคัญแล้วก็เชื่อมโยงกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเชื่อมโยงกับเรื่องของ การลด คาร์บอน แล้วก็มีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่จะมีผู้เข้าร่วมงานนั้นมานำเสนอและเป็นทางเลือกแก่พวกเราครับ